สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาเล่าเรื่องราวพิเศษสุดๆของชาวราศีกุมภ์ ที่บอกเลยว่าขนลุกกันทั้งจักรวาล เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาได้ลงมาประทานพรใหญ่ บุญเก่าที่ทุกท่านได้สั่งสมมานานกำลังจะส่งผลครั้งใหญ่ในครึ่งปีหลัง 2568 นี้ ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่คาดคิดคาดฝัน จากวันที่เคยลำบาก จะกลายเป็นวันที่ชีวิตพลิกผัน รับโชคเงินล้านแบบไม่ทันตั้งใจ ขนลุกกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะราศีกุมในช่วงนี้มีเกณฑ์แรงมากๆ ที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ เหมือนเทวดาลงมาประทานพรด้วยตัวเอง ดวงโชคลาภพุ่งแรงสุดๆ แบบที่อาจารย์ดังหลายท่านออกปากเตือนว่าอย่าประมาท เพราะดวงราศีกุมในเวลานี้มีพลังบุญเก่าส่งผล เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยดลบันดาล ให้มีโอกาสถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เงินสด 150 ล้านบาท เข้ามาแบบฟ้าผ่า กลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ลองนึกภาพตามนะคะ คุณตื่นเช้ามาในวันหวยออก ใช้เลขที่ฝันเมื่อคืน หรือเลขที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้ซื้อ พอผลรางวัลประกาศเท่านั้นแหละ หัวใจเต้นแรง มือไม้สั่น น้ำตาไหล ดีใจจนแทบช็อก เพราะไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นคนรวย มีเงินสดถึง 150 ล้านบาทในมือทันที เงินที่มากพอจะสร้างบ้านหลังใหญ่ ซื้อรถใหม่ป้ายแดงให้ทั้งครอบครัว มีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนที่ผ่านมา นี่ล่ะค่ะ พลังของบุญเก่าที่ส่งผลในเวลาที่ใช่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังลงมาประทานพรให้กับชาวราศีกุม บอกได้คำเดียวว่า ครึ่งปีหลังนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือบุญที่ตามส่งดวงชะตาให้คุณได้รับรางวัลใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาอยากบอกว่า ใครก็ตามที่เข้ามาฟังคลิปนี้จนจบ คือคนที่โชคดีอย่างแท้จริง คุณคือผู้ที่มีพลังบุญรองรับ มีสิทธิ์ที่จะได้โชคลาภเงินล้าน โชคใหญ่จะวิ่งเข้าหาคุณแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ชีวิตที่เคยติดขัด จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีในพริบตาเดียว และยิ่งถ้าใครกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดดวง ก็เหมือนคุณได้แสดงพลังศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดา ยิ่งทำให้โชคใหญ่เข้ามาไวขึ้นกว่าเดิม และถ้าใครใจบุญสุนทาน อยากเสริมบารมีให้ดวงชะตารุ่งเรืองขึ้นอีก ก็กด Super Thanks ได้เลยนะคะ บุญนี้จะกลายเป็นแรงส่งทำให้ชีวิตคุณเต็มไปด้วยเงินทอง โชคลาภและความสุข อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ พิมพ์ไว้ว่าข้าพเจ้าจนได้แห่งบุญ พร้อมสิ่งที่ตัวท่านปรารถนา เทวดาจะรับรู้ความต้องการและประทานพรให้เป็นจริง คุณจะได้โชคลาภเงินหมื่น เงินแสน เงินล้าน เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ครึ่งปีหลัง 2568 นี้ ชาวราศีกุมภ์ต้องเตรียมตัวรับโชคใหญ่ให้ดี ไม่แน่ว่าจากคนธรรมดา วันนี้คุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีเงินสด 150 ล้านบาท มีเงินก้อนโตพร้อมใช้หนี้หมดสิ้น มีเงินเหลือไปสร้างอนาคต ซื้อบ้าน ซื้อรถ และช่วยเหลือครอบครัวได้อย่างสุขสบาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะพลิกชะตาชีวิตของคุณแล้วค่ะ ใครที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อาจารย์ขออวยพรให้ได้รับพลังบุญ พลังโชคลาภ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย โชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีความสุขความสำเร็จในทุกด้าน หากใครที่ได้ดูคลิปนี้จนจบ ขอบอกเลยว่า ชีวิตของคุณจะเจอแต่เรื่องดีๆ เทวดาจะมอบโชคแบบไม่คาดคิดคาดฝัน เงินล้านกำลังรออยู่ตรงหน้า เตรียมตัวนับเงินก้อนใหญ่ได้เลยค่ะ สาธุ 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 ขอให้พรนี้เป็นจริงกับทุกท่านที่รับชม
ดวงชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ เป็นปีที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆที่สำคัญ จะมีทั้งเรื่องที่ต้องตั้งใจรับมือ และเรื่องดีๆที่จะเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ซึ่งถ้าสามารถวางแผนและปรับตัวได้ดี ปีนี้จะเป็นปีที่มีความก้าวหน้าและความสำเร็จในหลายด้าน ด้านการงานในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเข้ามา บางคนอาจได้เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ ได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงศักยภาพ แต่ก็จะต้องใช้ความพยายามและอดทนอย่างมาก การทำงานร่วมกับคนรอบข้าง ต้องระวังความขัดแย้ง หรือความเข้าใจผิด ซึ่งอาจเกิดจากความคิดที่แตกต่างกัน หากรู้จักประนีประนอมและฟังความเห็นผู้อื่น จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ปีนี้จะมีโอกาสขยายกิจการ หรือได้รับงานใหม่ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป และควรบริหารการเงินอย่างรอบคอบ เพื่อรักษาสภาพคล่อง ด้านการเงินปีนี้ถือว่ามีเกณฑ์ดีในช่วงครึ่งปีหลัง โดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม จะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางใหม่ๆ หรือได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนที่เคยทำไว้ หากไม่ประมาทและวางแผนการใช้จ่ายอย่างมีสติ จะสามารถสะสมเงินออมได้มากขึ้น แต่ช่วงต้นปีควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่ไม่มีความรู้แน่นอน เพราะมีโอกาสขาดทุนสูง การตัดสินใจเรื่องการเงิน ควรใช้เหตุผลและข้อมูลมากกว่าความรู้สึก ด้านความรักและความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสารอย่างจริงใจ คนที่ยังโสดมีโอกาสพบเจอคนที่น่าสนใจ แต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักอย่างรอบคอบ ไม่ควรเร่งรีบ หรือคาดหวังสูงเกินไป ในคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานาน ปีนี้อาจมีเรื่องขัดแย้งเล็กน้อย ที่ต้องใช้ความอดทนและเข้าใจกัน หากสามารถปรับตัวและรับฟังกันได้ ความสัมพันธ์จะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น นอกจากนี้ควรระวังเรื่องอารมณ์ที่อาจทำให้เกิดปัญหาได้ ด้านสุขภาพในปีนี้ควรให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องความเครียดและระบบภูมิคุ้มกัน เพราะปีนี้มีเกณฑ์ที่อาจเจ็บป่วยเล็กน้อย หรือรู้สึกอ่อนเพลียจากการทำงานหนัก แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อลดความเสี่ยง นอกจากนี้ควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้จากความประมาทเลินเล่อ ภาพรวมของปี 2568 สำหรับคนลัคนาราศีกุม เป็นปีที่ต้องตั้งใจและมุ่งมั่น แต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่ดีรออยู่ หากรู้จักปรับตัว ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และรักษาความสัมพันธ์ที่ดี จะช่วยให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรค และก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง โดยเฉพาะการวางแผนระยะยาว การบริหารจัดการทรัพยากร และการดูแลสุขภาพ จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำความสำเร็จและความสุขมาให้ในปีนี้ สำหรับเลขนำโชคของคนลัคนาราศีกุมในปีนี้ได้แก่ เลข 4 7 9 ซึ่งจะช่วยเสริมความมั่นใจและโชคลาภในเรื่องต่างๆ ควรหมั่นทำบุญสร้างกุศล รักษาความดีงาม และยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน จะช่วยเสริมสิริมงคล และเปิดทางให้ดวงชะตาเดินไปในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่อง ข้อควรทำในปีนี้คือ การวางแผนการเงินอย่างรัดกุม การรักษาสุขภาพให้ดี และการสื่อสารที่เปิดกว้างในความสัมพันธ์ต่างๆ ข้อควรระวังคือ อย่าประมาทกับการลงทุน หรือเรื่องงานที่ยังไม่มั่นใจ อย่าปล่อยให้อารมณ์มาเป็นตัวนำทาง และหลีกเลี่ยงการตัดสินใจในช่วงที่จิตใจไม่สงบ หรือมีความเครียดมากเกินไป สรุปแล้วปีนี้สำหรับคนลัคนาราศีกุมเป็นปีแห่งการท้าทายและโอกาส ที่ควรใช้ปัญญาและความอดทนอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต ทั้งในด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ จะได้รับผลดีจากความตั้งใจ และการรักษาความสมดุลในชีวิตอย่างแท้จริง
ดวงการงานของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2568 นั้น จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวและความท้าทายอย่างมากสำหรับหลายคน อาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องปรับตัว และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี นวัตกรรมหรือการสื่อสาร จะมีโอกาสได้แสดงศักยภาพที่โดดเด่น แต่ก็ต้องระวังเรื่องความไม่แน่นอนและความขัดแย้งในทีมงานที่อาจเกิดขึ้นจากความคิดเห็นที่แตกต่างกัน หากสามารถรักษาความใจเย็นและเปิดใจรับฟังผู้อื่นได้ จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ด้วยดี สำหรับคนที่ทำงานประจำในองค์กรใหญ่ ช่วงต้นปีนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง หรือการมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความรับผิดชอบมากขึ้น การแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจ และการทำงานอย่างมีระบบ จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องของความเครียดและการรับภาระงานมากเกินไป เพราะอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ ส่วนคนที่ทำงานอิสระหรือเจ้าของธุรกิจ ต้องมีการวางแผนและจัดการงานอย่างรอบคอบ เนื่องจากอาจเจอกับการแข่งขันที่รุนแรงและความไม่แน่นอนของตลาด ควรพยายามสร้างเครือข่ายและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ เพื่อเปิดโอกาสใหม่ๆ ในส่วนของดวงการเงินของคนลัคนาราศีกุมในต้นปี 2568 นั้น จะพบว่าการเงินยังค่อนข้างมีความไม่แน่นอน และต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ รายได้ในช่วงนี้อาจยังไม่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน หรืออาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นทำให้ต้องบริหารจัดการการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป การใช้เงินเพื่อการออมและการวางแผนการเงินระยะยาว จะเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความมั่นคงได้มากขึ้น แนะนำให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อควบคุมการใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม ช่วงปลายไตรมาสแรกของปีอาจเริ่มเห็นสัญญาณบวกทางการเงิน หากมีการวางแผนและตัดสินใจเรื่องเงินอย่างรอบคอบ จะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากช่องทางใหม่ๆ หรือจากงานเสริมที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด แต่ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยเฉพาะกับเรื่องที่ไม่จำเป็น เพื่อป้องกันไม่ให้สถานะการเงินตึงตัวขึ้น การขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินหรือคนที่ไว้ใจได้ จะช่วยให้การบริหารเงินมีความมั่นคงมากขึ้น ในภาพรวมดวงการงานและการเงินของคนลัคนาราศีกุมในต้นปี 2568 นี้ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนและความรอบคอบอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการทำงาน และการบริหารจัดการการเงิน หากสามารถรักษาความสมดุลระหว่างความพยายาม และการดูแลตัวเองได้ จะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลาท้าทายนี้ไปได้อย่างมั่นคง และมีโอกาสเติบโตในอนาคตอย่างยั่งยืน
ดวงด้านความรักของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ เป็นปีที่ต้องให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์อย่างมาก เพราะปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ความรักมีความซับซ้อน และหลากหลายอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกัน คนที่ยังโสดจะมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจ แต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักและวางใจอย่างช้าๆ ไม่ควรรีบเร่งหรือคาดหวังสูงเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดความผิดหวังได้ง่าย ความสัมพันธ์ในปีนี้จึงควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ และความเปิดใจที่จะรับฟัง อีกทั้งควรระวังเรื่องของการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย หากไม่ระมัดระวังจะส่งผลให้เกิดปัญหาหรือความขัดแย้งได้สำหรับคนที่มีคู่รักอยู่แล้ว ปีนี้เป็นปีที่ต้องให้ความสำคัญกับการดูแลความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง บางครั้งอาจมีความขัดแย้ง หรือความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติของคู่รัก แต่สิ่งสำคัญคือการมีความอดทน และการประนีประนอม หลีกเลี่ยงการยึดติดกับความคิดของตัวเองเพียงฝ่ายเดียว หากสามารถรักษาความสมดุลในความสัมพันธ์ได้ จะช่วยให้ความรักยั่งยืน และเติบโตไปในทางที่ดี นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่ความรักจะพัฒนาไปสู่การมีครอบครัว หรือการสร้างความมั่นคงร่วมกัน แต่ควรระวังไม่ให้ความเครียดจากงาน หรือปัญหาอื่นๆ ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ด้านสุขภาพของคนลัคนาราศีกุมภ์ในปีนี้จำเป็นต้องให้ความเอาใจใส่อย่างมาก เพราะปีนี้สุขภาพจะเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน และภาวะความเครียดสะสม ที่อาจทำให้ร่างกายอ่อนแอลงได้ง่าย การทำงานหนักและความกดดันจากสิ่งรอบตัว อาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทางร่างกายและจิตใจ แนะนำให้หาเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอ และผ่อนคลายความเครียดด้วยวิธีต่างๆ เช่น การทำสมาธิ ออกกำลังกายเบาๆ หรือใช้เวลาทำกิจกรรมที่ชอบ เพื่อฟื้นฟูพลังงาน สำหรับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บในปีนี้ ควรระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ระบบย่อยอาหาร และระบบประสาท นอกจากนี้ควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ จากความประมาท โดยเฉพาะการเดินทาง หรือการทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยง แนะนำให้ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และรักษาสมดุลในการทำงาน และการพักผ่อนอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ การตรวจสุขภาพประจำปี และการปรึกษาแพทย์เมื่อมีอาการผิดปกติ จะช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพที่อาจลุกลามในอนาคต สรุปแล้ว ในปี
2568 ดวงความรักของคนลัคนาราศีกุม เป็นปีที่ต้องให้ความใส่ใจในการสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน ส่วนด้านสุขภาพจำเป็นต้องดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ปรับพฤติกรรมเพื่อป้องกันความเครียดและโรคภัยต่างๆ การรักษาสมดุลในชีวิตจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้ทั้งความรักและสุขภาพของคุณดำเนินไปในทางที่ดีและมีความสุขตลอดทั้งปี เคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุม ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยเพิ่มพลังบวก และนำพาความสำเร็จ ความสุข และความมั่นคงเข้ามาในชีวิต การเสริมดวงนั้นไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของโชคลาภอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการพัฒนาตัวเอง ทั้งทางด้านจิตใจ ร่างกาย และความสัมพันธ์ เพื่อให้ทุกด้านของชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่นและสอดคล้องกับธรรมชาติของดวงชะตาในปีนี้ ข้อแรกคือการทำบุญและสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอ ถือเป็นเคล็ดลับสำคัญที่ช่วยเสริมดวงชะตาของคนลัคนาราศีกุมในปีนี้ เพราะการทำบุญช่วยเสริมสร้างพลังบวกให้กับจิตใจ และเปิดทางให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ควรเน้นทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ยากไร้ บริจาคข้าวของเครื่องใช้ หรือการทำทานแก่ผู้สูงอายุและเด็ก ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเมตตาและความสงบภายในจิตใจ นอกจากนี้การสวดมนต์ภาวนาและนั่งสมาธิเป็นประจำ จะช่วยเพิ่มสมาธิ ลดความเครียด และทำให้จิตใจสงบ มีพลังบวกมากขึ้น ส่งผลดีต่อการตัดสินใจ และการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน ข้อที่ 2 คือการเลือกใช้สีและเครื่องประดับที่เสริมพลังชะตา สีที่เหมาะกับคนลัคนาราศีกุมในปีนี้ ได้แก่สีฟ้า สีเทา และสีขาว ซึ่งเป็นสีที่ช่วยเพิ่มความสงบและความมั่นคง สามารถสวมใส่เสื้อผ้า หรือใช้ของตกแต่งบ้านในโทนสีเหล่านี้ได้ นอกจากนี้ เครื่องประดับที่ทำจากพลอยหรือหินสีฟ้า เช่น พลอยไพลิน หรือหินอะความารีน จะช่วยเสริมพลังบวกและนำโชคลาภมาให้ การพกติดตัวหรือวางไว้ในที่ทำงาน จะช่วยสร้างเสริมความมั่นใจและความสำเร็จ ข้อที่ 3 คือการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้เป็นมงคล การจัดบ้านหรือที่ทำงานให้น่าอยู่ สะอาด เรียบร้อย มีแสงสว่างเพียงพอ จะช่วยให้พลังงานดีไหลเวียนสะดวก และลดอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการวางสิ่งของที่รกหรือเกะกะ และเน้นการจัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบ นอกจากนี้ การปลูกต้นไม้ที่มีความหมายดี เช่น ต้นไม้ใบเงิน หรือต้นไม้มงคล จะช่วยเพิ่มความสดชื่น และพลังบวกในสถานที่นั้นๆ ข้อที่ 4 คือการดูแลสุขภาพให้ดี เพราะสุขภาพที่แข็งแรงเป็นพื้นฐานสำคัญในการเสริมดวงชะตา คนลัคนาราศีกุมควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดการรับสารพิษจากอาหารหรือสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้การฝึกจิตใจให้มีความสุข และปล่อยวางความเครียดจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันและพลังชีวิต ข้อที่ 5 คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในครอบครัว เพื่อน และที่ทำงาน ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยเสริมพลังบวกและลดอุปสรรคในชีวิต การพูดคุยด้วยความจริงใจ การให้ความช่วยเหลือ และการยอมรับข้อผิดพลาดของกันและกัน เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ การเปิดใจรับฟังและให้กำลังใจจะช่วยให้ทุกฝ่ายเติบโต และเสริมสร้างดวงชะตาไปพร้อมกัน ข้อสุดท้ายคือการตั้งเป้าหมายและวางแผนชีวิตอย่างชัดเจน การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คนลัคนาราศีกุมมุ่งมั่นและมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตในปีนี้ การวางแผนทั้งในเรื่องการงาน การเงินและความสัมพันธ์ จะช่วยลดความสับสนและเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ การปรับตัวตามสถานการณ์และความรู้สึกตัวเอง จะช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่หลงทาง โดยสรุปเคล็ดลับการเสริมดวงของคนลัคนาราศีกุมในปี 2568 นี้ คือการทำบุญอย่างสม่ำเสมอ การเลือกใช้สีและเครื่องประดับที่เหมาะสม การจัดสิ่งแวดล้อมให้เป็นมงคล การดูแลสุขภาพและจิตใจอย่างดี การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ทั้งหมดนี้จะช่วยเสริมพลังบวก นำพาความสำเร็จ ความสุข และความมั่นคงมาสู่ชีวิตในปีนี้อย่างแท้จริง
ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ ขออำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้า และพลังจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ดลบันดาลให้คนที่เกิดในลัคนาราศีกุมได้รับความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีอย่างแท้จริง ขอให้ทุกย่างก้าวในชีวิตของคุณ เต็มไปด้วยโอกาสทองที่เปิดกว้าง และนำพาความสำเร็จทางการเงินอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ธุรกิจที่เจริญรุ่งเรือง หรือโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาอย่างไม่คาดคิด ขอให้คุณมีความเฉลียวฉลาดในการจัดการและบริหารทรัพย์สินอย่างรอบคอบ มีวิสัยทัศน์กว้างไกลในการลงทุนและวางแผนการเงิน ทำให้ทุกเม็ดเงินที่คุณลงแรงไป งอกเงยกลายเป็นผลกำไรที่มั่งคั่งและยั่งยืน ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง พร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย มีจิตใจที่แข็งแกร่งและมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคหรือปัญหาใดๆที่เข้ามาในชีวิต ขอให้มีสติปัญญาและความอดทนในการแก้ไขปัญหา และเมื่อคุณเผชิญกับความยากลำบาก ขอให้มีผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีประสบการณ์ คอยให้คำปรึกษาและช่วยเหลือ เพื่อให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดี
ในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ ขอให้คุณได้รับการสนับสนุนและความรักจากคนรอบข้าง มีครอบครัวที่อบอุ่น เพื่อนฝูงที่จริงใจ คอยเป็นกำลังใจและแรงสนับสนุนให้คุณก้าวไปข้างหน้า อย่างมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำสิ่งใด ขอให้ได้รับความเห็นใจและความเข้าใจ ทำให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในการเดินทางสู่ความสำเร็จ ขอให้คุณมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา และบุญเก่าที่เคยสร้างไว้ในอดีต ส่งผลให้ได้รับเงินทองก้อนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงดวง การลงทุนที่คุ้มค่า หรือโอกาสที่ไม่คาดฝัน ที่ทำให้ฐานะทางการเงินของคุณ มั่นคงและรุ่งโรจน์อย่างรวดเร็ว ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งความรุ่งเรืองที่คุณได้เก็บเกี่ยวผลสำเร็จ และความมั่งคั่งที่แท้จริง อย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ ขอให้คุณรักษาความสมดุลในชีวิต ระหว่างการทำงาน การดูแลสุขภาพ และความสัมพันธ์ เพื่อให้ความมั่งคั่งที่ได้มา เป็นไปอย่างสุขกายสุขใจ ไม่ใช่เพียงแค่ความร่ำรวยทางวัตถุเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสุขและความสงบในจิตใจ ขอให้คุณเป็นคนที่มีทั้งทรัพย์สินและคุณธรรม เป็นเศรษฐีที่มีความสุขสมบูรณ์ พร้อมในทุกมิติของชีวิต และขอให้ความสำเร็จและโชคลาภนี้ อยู่กับคุณตลอดทั้งปีพุทธศักราช 2568 นี้ และต่อเนื่องไปในปีต่อๆไป อย่างไม่มีวันสิ้นสุดเช่นกัน